สำหรับคำว่ามนุษยสัมพันธ์หรือว่า human relation นะครับ เกิดจากคำสองคำมาผสมกันนั่นคือคำว่ามนุษย์นะครับ หรือว่า human แล้วก็คำว่าสัมพันธ์หรือว่า relation นะครับคำสองคำมีความหมายอย่างไรนะครับสำหรับคำว่ามนุษย์นะครับ ถ้าให้แปลความหมายก็คือบุคคลที่มีจิตใจสูงส่ง เขาเรียกว่ามนุษย์นะครับ แล้วก็คำว่าสัมพันธ์ สัมพันธ์คือความผูกพันความเกี่ยวพันกันนะครับ เมื่อนำสองคำมารวมกันคือคำว่ามนุษยสัมพันธ์ ความหมายนะครับ ถ้าบอกโดยรวมก็คือ การเป็นกลวิธีที่สำคัญที่สร้างความสัมพันธ์ให้ระหว่างมนุษย์นะครับ การที่คนมีมนุษยสัมพันธ์ดีนั้นนะครับ มันจะทำให้คนอื่นนะครับ คนที่อยู่รอบข้างเรานี่อยากจะเข้าหานะครับ อยากจะเข้าหาคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีก็จะมีความสามารถในการโน้มน้าวใจคนอื่น ให้มาทำงานให้ประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายได้ ความสำคัญของมนุษยสัมพันธ์นะครับ มนุษยสัมพันธ์มีความสำคัญทั้งต่อบุคคลและต่อสังคมโดยรวม โดยปกติมีความสำคัญทั้งหมด 4 ด้าน นั่นก็คือ 1. ด้านการดำเนินชีวิต การมีมนุษยสัมพันธ์กับบุคคลอื่นทำให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว ว้าเหวแต่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นมั่นคงปลอดภัยทำให้เราได้รับความรักและการยอมรับในสังคม ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ 2. ด้านการบริหารจัดการ ในสถานประกอบการหรือในองค์การทุกแห่ง ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือคน ซึ่งเป็นผู้ที่ทำให้กิจการประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวได้ ผู้ที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวข้องก็คือคนอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ ผู้บริหารผู้ปฏิบัติงาน และผู้ที่มาติดต่อ จึงจำเป็นต้องใช้หลักมนุษยสัมพันธ์ในการบริหารและประสานงานกัน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของแต่ละฝ่าย 3. ในด้านของเศรษฐกิจ ในกิจการอุตสาหกรรมใด ๆ คนเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญ และหลักมนุษยสัมพันธ์จำเป็นในการสร้างแรงจูงใจให้พนักงาน เพื่อให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำงาน และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด 4. ด้านการเมืองนะครับ มนุษยสัมพันธ์มีความสำคัญทั้งในการเมืองระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ และระดับชาติ เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับนักการเมือง
สำหรับองค์ประกอบของมนุษยสัมพันธ์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 องค์ประกอบหลักๆนะครับ ก็คือ 1. ต้องมีความเข้าใจตนเองนะครับ หมายถึงความเข้าใจในความต้องการของตนเอง การรู้จุดเด่นจุดด้อยของตนนะครับ การรู้ถึงจุดที่จะต้องปรับปรุงตนเองหรือพัฒนาตนนะครับผม 2นะครับ ต้องมีความเข้าใจในบุคคลอื่น หมายถึงการที่เราจะต้องรู้นะครับถึงความต้องการหรือปัญหาของบุคคลอื่น บุคลิกลักษณะเฉพาะตัวของบุคคลนั้นๆ และธรรมชาติของคนนะครับ และ 3. ต้องยอมรับความแตกต่างของบุคคลอื่น หมายถึงลักษณะที่ทำให้คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่งแต่ละคนย่อมมีความคิด จิตใจ สติปัญญา ความสามารถ เจตคติ ประสบการณ์ต่างๆ ต่างกัน และวิธีการสร้างมนุษยสัมพันธ์นะครับ ก็จะมีหลายวิธีด้วยกันนะครับ 1. ยิ้มแย้มแจ่มใส 2. สร้างบรรยากาศ 3. พูดจาสุภาพอ่อนหวาน เกรงใจคนอื่น 4. ไม่พูดมาก และเป็นผู้ฟังที่ดี 5. ทักทายผู้อื่นก่อน 6. รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 7. ให้ความช่วยเหลือบุคคลและชุมชนตามความเหมาะสม 8. ไม่ทำตัวเหนือคนอื่น 9. ไม่เห็นแก่ตัว 10. มองคนอื่นในแง่ดี 11. จริงใจสุจริตใจไม่นินทาว่าร้าย และ 12. เคารพในศักดิ์ศรีและความเป็นคนของคนอื่น ครับ สรุปแล้วนะครับ มนุษยสัมพันธ์ของผู้บริหารนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ในการบริหารองค์กรครับ
ครับผู้บริหารที่ดีต้องมีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อจะให้เกิดความร่วมมือร่วมใจนะครับ ปฏิบัติงานให้สำเร็จราบรื่นตามวัตถุประสงค์นะครับ อย่างเช่นผมครับ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอุดมศักดิ์ครับผม ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ